กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พวกเรามาจากกลุ่มที่ 7 มีสมาชิกเลขที่ 26 27 และ 39 โดยการนำเสนอในวันนี้นะครับ พวกเรามากับหัวข้อแฮนด์บอลหญิงชิงแชมป์โลก โดยเรามาเริ่มกันที่ประวัตินะครับ อย่างแรกนะครับต้องเท้าความก่อนว่าสำหรับประวัติของแฮนด์บอลหญิงนะครับ จากที่รู้ๆกันว่าแฮนด์บอลนะครับเป็นอีกกีฬาประเภทหนึ่งที่ผู้คนนะครับต่างนิยมเล่นและก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ มีประวัติมาอย่างยาวนาน แฮนด์บอลนะครับถือกำเนิดขึ้นมาจากประเทศเยอรมนีนะครับในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 โดยผู้คิดค้นนะครับก็คือเป็นครูสอนพละชื่อว่าคอราดคอร์ส ในช่วงเริ่มแรกนะครับแฮนด์บอลยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก ต่อมาเมื่อในปีคศ 1904 นะครับแฮนด์บอลเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักและแพร่หลายมากขึ้นในยุโรปนะครับ โดยในปีคศ 1957 เมื่อแฮนด์บอลเนี่ยเริ่มมีความนิยมมากขึ้นนะครับ ได้มีการจัดการแข่งขันแฮนด์บอลหญิงถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ โดยสหพันธ์แฮนด์บอลนานาชาติ IHF หรือว่า International Handball Federation นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศนะครับ หรือว่าแฮนด์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ตามที่ได้กล่าวมา IHF World Women's Handball Championships โดยเปิดประเดิมนะครับ เป็นประเทศแรกก็คือประเทศเชโกสโลวาเกียนะครับ เป็นแชมป์ที่เป็นฝั่งเอาชนะประเทศฮังการีไปในสกอร์ 7-1 โดยจากสถิติแฮนด์บอลหญิงที่ผ่านมาแล้วนะครับ จะเป็นทางฝั่งของยุโรปนะครับเป็นส่วนใหญ่ที่เป็นฝั่งชนะนะครับ ยกเว้นในปีคศ 1995 นะครับ ที่ทางเกาหลีใต้เนี่ยได้เป็นฝ่ายชนะนะครับในฐานะทีมแรกนอกยุโรปนะครับ และในปีคศ 2013 นะครับ ที่ทางฝั่งของบราซิลเนี่ยเป็นฝั่งเอาชนะนะครับไปในฐานะทีมอเมริกันทีมแรกนะครับ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมานะครับวงการแฮนด์บอลหญิงเนี่ยก็มีการแข่งขันแต่เรื่อยมานะครับจนถึงปัจจุบันทั้งแฮนด์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับตามที่กล่าวมาในหัวข้อของเรา หรือว่าจะเป็นโปรแกรมแฮนด์บอลหญิงอีกต่างๆ มากมายเลย สำหรับการแข่งขันแฮนด์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับในปีแรกเนี่ยได้มี 9 ทีมนะครับเข้าร่วมการแข่งขันในปี 1957 คือประเทศเชโกสโลวาเกีย ประเทศฮังการี ประเทศยูโกสลาเวีย ประเทศเยอรมัน ประเทศเดนมาร์ก ออสเตรีย โปแลนด์ สวีเดน และประเทศโรมาเนีย โดยเป็นปีแรกที่มีการจัดการแข่งขันของกีฬาแฮนด์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเกิดขึ้นนะครับ ที่ทางประเทศเชโกสโลวาเกียเนี่ยเปิดประนามเป็นแชมป์เอาชนะทางฮังการีนะครับไปใน 7-1 ตามที่กล่าวมาข้างต้น โดยจะทำการแข่งขันนะครับระหว่างวันที่ 13 ถึง 20 กรกฎาคม มีเจ้าภาพก็คือประเทศยูโกสโลวาเกียนะครับ และอันดับที่3เนี่ยก็คือตกเป็นประเทศของยูโกสโลวาเกียนะครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะรอบชิงที่ 3 ไปจากเยอรมันนะครับด้วยสกอร์ 9-6 โดยระหว่างในปี 1978 ถึง 1990 นะครับได้มีการจัดขึ้นทุกๆ 4 ปีสลับกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และตั้งแต่ปี 1993 มานั้นนะครับ ได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นทุกปีเว้นปีนะครับ โดยถ้าเราสรุปเนี่ยประเทศที่มีเหรียญมากที่สุดตั้งแต่แข่งมาจากในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คงจะเป็นทางประเทศของนอร์เวย์นะครับที่มีเหรียญทั้งหมดถึง 10 เหรียญ เป็นเหรียญทอง 3 ครั้ง เหรียญเงิน 4 ครั้ง และเหรียญทองแดงอีก 3 ครั้งนะครับ แต่ถ้าพูดถึงประเทศที่มีตำแหน่งครองแชมป์ได้มากที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็นทางประเทศของรัสเซีย ที่มีเหรียญทองมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้ง รวมถึงเหรียญทองแดงอีก 1 ครั้งนะครับ รวมเป็น 5 เหรียญ สำหรับปีการแข่งขันล่าสุดนะครับที่ได้มีการจัดทำการแข่งขันแฮนด์บอลหญิงชิงแชมป์โลกขึ้นนะครับ จัดเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ จัดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม โดยทางแชมป์ของเรานะครับก็คือตกเป็นทางฝั่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่เป็นฝ่ายเอาชนะประเทศสเปนไปในสกอร์ที่ใกล้กันมากนะครับ 30-29 และอันดับ 3 ของเรานะครับเป็นทางประเทศรัสเซียที่เอาชนะประเทศนอร์เวย์ไปในสกอร์ 33-28 โดยในปี 2021 นี้นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 1-19 ธันวาคมนี้ ทางสหพันธ์แฮนด์บอลนานาชาติเนี่ยได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นนะครับ โดยประเทศสเปนเป็นเจ้าภาพ และย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2018 นะครับ ได้มีการประชุมในโดฮาประเทศกาตาร์สรุปให้ IHF นะครับได้ประกาศว่าจะขยายการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับจาก 24 ทีมเป็น 32 ทีมตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นไป สำหรับนักแฮนด์บอลหญิงที่มีชื่อเสียงนะครับคนแรกเลยก็คือเธอมีชื่อว่าอเล็กซานโดร นามินเซโตนะครับตามรูปเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นแฮนด์บอลหญิงนะครับสัญชาติบราซิลในตำแหน่งปีกขวาเนี่ยที่มีความโดดเด่นและก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับ โดยเธอเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 16 กันยาปี 1981 ปัจจุบันเธออายุ 39 ปีนะครับ เกิดที่ลิเมล่าซาวเปาโลนะครับ แต่ไม่นานเธอก็ย้ายไปที่เอสปิริโตซานตู ซึ่งเธอเติบโตขึ้นมานะครับ และย้ายไปในออสเตรเลียในปี 2004 โดยในปี 2012 นะครับ เธอเป็นแฮนด์บอลเลอร์บราซิลคนแรกที่ได้รับการเลือกโหวตจาก IHF ให้เป็นผู้เล่นแห่งปีนะครับ ในระดับโลกเลย และในปี 2016 นะครับ เธอได้รับเลือกเป็นครั้งที่ 3 ให้อยู่ในทีมแฮนด์บอลโอลิมปิกของบราซิล เธอเป็นผู้ทำประตูสูงสุดใน 2 เกมแรกของเธอ โดยรางวัลที่ผ่านมานะครับก็มีมากมายนับไม่ถ้วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Australian Cup นะครับที่ชนะมาแล้วหลายครั้งนะครับ 11 ครั้งเลยโรมาเนียครับที่ชนะในปี 2015 World Championship นะครับที่ชนะในปี 2013 รวมถึงรางวัลส่วนตัวของเธอนะครับที่เธอเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดใน World Championship ในปี 2011 และ EHF Champions League นะครับในปี 2010 ที่ทำประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 และก็ในปี 2012 นะครับที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับที่ได้โหวตให้เป็นผู้เล่นแห่งปีนะครับ และคนสุดท้ายนี้นะครับที่เราจะยกมานะครับนับว่าไม่ธรรมดาสุดๆ เพราะเธอคนนี้นะครับมักถูกมองว่าเป็นผู้เล่นแฮนด์บอลหญิงนะครับที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่ง และได้รับการจัดลำดับจากหลายๆคนนะครับในวงการว่าเล่นดีที่สุดตลอดกาล โดยเธอคนนี้นะครับมีชื่อว่าคริสติน่าเนกู เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ปี 1988 ปัจจุบันอายุ 33 ปีนะครับ เกิดที่เมืองบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย เป็นอีกหนึ่งนักแฮนด์บอลสาวนะครับที่อายุยังไม่มากนัก อยู่ในตำแหน่งหลังซ้าย โดยเธอคนนี้นะครับมักมีผลงานรางวัลและประวัตินะครับที่ผ่านมามากมายนะครับ ตามที่ได้กล่าวมาว่าเป็นผู้เล่นแฮนด์บอลหญิงที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับ เนกูเนี่ยเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่ได้รับรางวัล IHF World Player of the Year หรือรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของโลกนะครับถึง 4 ครั้งเลย คือในปี 2010 2015 2016 และปี 2018 นะครับ รวมถึงได้รับรางวัล EHF World Player of the Year นะครับ หรือรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของยุโรปนะครับในปี 2560 และปี 2561 และเธอนะครับยังได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วม All EHF Champions League All Star Team นะครับถึง 6 ครั้ง เธอนะครับเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของการแข่งขันแชมป์โลกในปี 2015 และได้รับคัดเลือกนะครับให้เป็น MVP นะครับของการแข่งขัน และเธอคนนี้นะครับยังจบด้วยการทำประตูสูงสุดใน EHF Champions League นะครับในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 และ 2017 ถึง 2018 นะครับ โดยรางวัลที่ได้กล่าวมาเนี่ยมากมายนะครับยังไม่หมดนะครับ แต่เราจะยกมาเฉพาะรางวัลที่สำคัญและน่าเชิดชูตาของเธอนะครับ ที่ขนานนามว่าเป็นผู้เล่นแฮนด์บอลสาวที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่ง และสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับแฮนด์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ